มาใช้ประโยชน์กับ ความรู้นี่เกื้อกูล แก่ผู้อื่นอยู่45 ปี ก็ดับขันธปรินิพพาน วางศาสนากำหนดการแห่ง ศาสนธรรมที่พระองค์ได้ประกาศ สอนแค่ 5,000 ปี <coughs> พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย 80,000 ปี แต่สร้างบารมีนาน16 อสงไขย สร้างบารมีนาน เพื่อเป็นผู้นำ ทนทุกข์ลำบาก เกิดชาติไหนภพไหนก็สร้างบารมี เสียสละ สร้างบารมีช่วยเหลือ สร้างบารมีด้วยการ รับกับความ ทุกข์ยากลำบาก สุขทุกข์ สรรเสริญนินทา ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ จนไม่มี ประมาณ ถึงขนาดนั้นเมื่อสำเร็จบารมีตามที่ปรารถนาแล้ว จะมาแจกจ่ายแก่ผู้อื่นก็ยังยุ่งยากอีก ถูกขัดขวางจากผู้มี ความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิ หลายๆอย่าง นี่เรื่องความปรารถนาเรื่องความอยาก เป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้มี หน้าที่มี อำนาจในการเป็นผู้นำ สร้างบารมี10 อย่าง ทานะบารมีศีลบารมี เนคขมะบารมีเมตตาทิฏฐานะสัจจะ อุเบกขา เมื่อพระองค์ได้บรรลุ ธรรมะเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว จะประกาศ สัจธรรมความจริง เพื่อทำ จิตใจของผู้ที่ลุ่มหลงอยู่ให้รู้ให้เข้าใจนี่ โอ้ยถูกด่าถูกว่าถูกคัดค้านถูก พยายามฆ่าทำลาย มันเหมือนกันกับ เรามี สมบัติอะไรเนี่ย มีสมบัติแล้วเราจะเอาแจกทาน อันนี้มันเป็นความดีเป็นการเสียสละ จะไปแจกไปช่วยเหลือแก่ผู้ที่ ลำบากขาดตกบกพร่อง แต่ก็มีพวกหนึ่งอีก ไม่เห็นด้วยไม่ยินดีด้วย พยายามฆ่าพยายามทำลาย พยายามจะเก็บ ปิดชีวิต เนี่ยมันมีหลายๆอย่าง พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ใช้ธรรมะคืออุเบกขา อุเบกขาธรรม วางเฉยเป็นกลางๆเป็นเรื่อง ของใครของเรา ไปแต่สิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่มีประโยชน์เกื้อกูล ตนเองและผู้อื่น ท่านก็ทำไปสอนไป นี่เรื่องทำความดีเนี่ย มันเป็น สิ่งที่มีอุปสรรคเหมือนกัน ทำความชั่วก็มีอุปสรรคเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรค ทำบาปก็มีอุปสรรคทำบุญก็มีอุปสรรค แต่ต้อง อาศัยธรรมะคืออุเบกขา ความเป็นกลางๆความวางใจเป็นกลางๆไว้ จึงจะได้ทำความดีให้ เพิ่มพูนขึ้น พอวัฏฏะสงสารเนี่ย การมา เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏฏะสงสาร เอาเฉพาะที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์สมบัติเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้เป็นจิตใจที่มีบารมี มีความดีมีอานิสงส์ เพราะการเกิดเป็น มนุษย์ เป็นการเกิดได้ยาก ท่านจึงว่าผู้ใดได้เกิดมาถือว่ามีลาภมีโชคมีลาภ โชคใหญ่หลวง คือโชคลาภที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ กิจโฉมนัสมนุสสปฏิลาโภท่านก็บอกไว้ ในพุทธภาษิต การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ถือว่าเป็นลาภเป็นโชคเป็นลาภอันประเสริฐแล้ว นี่จะไปหาโชคหาลาภที่ไหนอีก จะไปหาโชคหาลาภ จากความได้ที่ได้เกิดมาเป็น มนุษย์สมบัติเนี่ย ที่ไหนอีกเราเป็นผู้มีโชคมีลาภอยู่แล้ว จะทำเอาความดีก็ได้จะทำเอา ความชั่วก็ได้จะทำบุญก็ได้ทำบาปก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ยังได้พบธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เกิดมาในยุค ที่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก นำเหตุผลมา สั่งสอนให้ฝึกฝนอบรม คือมันจะมีแต่เป็นแต่ละยุคแต่ละยุคได้พระธรรมอันบริสุทธิ์ ที่พระพุทธเจ้า ได้ศึกษาและปฏิบัติ รู้ หนทางแล้ว เรียกว่ารู้อริยสัจจะทำทั้งสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธ มรรค เหตุสองฝ่ายเหตุฝ่ายที่ ให้เกิดความสุขเป็นสิ่งที่พอใจ ก็คือ นิโรธมรรค เหตุที่ไม่พอใจก็คือสมุทัยทุกข์หรือทุกข์สมุทัย ไม่มีใครต้องการแต่ว่าหากทำ หากสร้างเหตุไปเรื่อยๆแล้วก็ได้รับผลไปเรื่อยๆแต่ก็ ลองเรียก ควรคาง ว่าไม่ชอบไม่อยากได้ แต่ก็ทำไปเรื่อยๆฝ่ายให้เกิดสุขคือ มรรค นิโรธ เป็นฝ่ายให้เกิดสุข ไม่อยากได้ไม่อยากทำ แต่ว่าต้องการผล ต้องการผลคือความสุขแต่ไม่ทำเหตุ นี่มันจะเป็นอยู่อย่างนี้ นี่พุทธเจ้ามาประกาศสอน ยังมีผู้เข้าใจ บ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้มากมาย เพราะโลกคือหมู่สัตว์เนี่ย จิตวิญญาณที่ยัง มีความหลงท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ มากมาย ถ้า แบ่งส่วนว่า สี่ส่วน พุทธเจ้าสอนได้แค่ ครึ่งส่วนเดียวไม่ได้ถึงส่วนหนึ่ง นี่บารมีที่พระองค์ทุ่มเทมา ขนาดไหน แต่พอมาสอนเนี่ย มีผู้เห็นด้วยผู้เข้าใจด้วย เพียงครึ่งส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่ได้มรรคได้ผลได้ พ้นจาก บาปจากกรรมเข้าสู่สุคติได้ นอกจากนั้นก็ยัง จมอยู่ มากมาย เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวการทำความดีการเว้นจากการทำบาป สิ่งที่เป็นบาปพระพุทธเจ้าสอน ให้เว้นเพราะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ไม่ให้ทำให้เว้นจากความทุจริตกายทุจริตวาจาทุจริต จิตใจทุจริต ให้สั่งสมคุณงามความดีให้ สร้างความดี ทานามัยศีลมัยภาวนามัย ก็บอกไว้ แต่ว่าไม่มีผู้อยาก ทำไม่มีผู้อยากดำเนินตาม เหตุผลต่างๆขนาดชี้บอกว่านี่เหตุมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้มันเป็นของร้อนเป็นของร้อนอย่าไปจับ อย่าไปจับอย่าไปแตะอย่าไปต้องก็ยังจับยังแตะยังต้อง ก็ได้รับรสชาติแห่งความร้อนเผาผลาญ คือรสชาติแห่งบาปแล้วเผาผลาญ เผาผลาญจิตใจเผาผลาญกายเผาผลาญใจ ให้เศร้าหมองให้เล่าร้อน ในผู้เชื่อพระพุทธเจ้า ก็ปฏิบัติตามเว้น ความทุจริต เว้นจากการทำบาป ตั้งอยู่ในการ ทำบุญทำความชอบธรรม มีทานมี ศีลมีเจริญภาวนาพุทโธพุทโธ เอาพุทโธเนี่ยเป็นอารมณ์ คุณพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอาหารของใจ เพราะอารมณ์อย่างอื่นมันร้อน อารมณ์ โกรธเกลียด อารมณ์ อดีตผ่านมาแล้วหลายปีหลายเดือนหลายวัน ซึ่งมันเป็นอารมณ์ให้เกิดความเร่าร้อนเมื่อนำเข้ามาสู่ใจหรือใจไปยึดไปสัมปยุตเข้ามา นึกมาคิดแม้แต่นึกคิดเนี่ยก็ร้อนแล้วก็เป็นไฟแล้ว เพราะฉะนั้น การ น้อมนึกระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธพุทโธคำเดียวนี่แหละ ให้มันกลมกลืนกันให้มันต่อเนื่องเป็นอารมณ์ประจำใจ จะทำให้ใจ มีพลัง มีกำลังแห่งความตั้งมั่นแน่วแน่มีความสงบจาก อารมณ์อย่างอื่น แล้วก็ให้เกิดความเบากายเบาใจเอิบอิ่มใจสุขใจ นี่ท่านจึงว่าแค่ อานิสงส์ของสมาธิที่ใจกลมกลืนกันอยู่กับ คุณของพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธนี่ก็ พออยู่พอกินอยู่แล้ว ที่นี่ก็เป็นไปเพื่อ ความรู้ความเห็นในสภาวธรรมคือการเจริญปัญญา ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามเป็นจริงเห็นความเกิดขึ้นและความแปรปรวน และความเสื่อมสลาย ตามความเป็นจริง เห็นจริงตามเป็นจริงอย่างนี้ ก็มีความสุข เหลือล้นเพราะจิตใจมันปล่อยมันวางมันละ ถอนอุปทานได้ชื่อว่าถอนลูกศร ออกจากใจ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนให้ เราเป็นผู้มีความรู้ตัว รู้กายรู้ใจ รู้ความนึกความคิดรู้ความอยากที่มันเกิดขึ้นกับใจ อันนี้ว่าให้รู้ตัว คือรู้ตน ให้รู้เหตุรู้ผลรู้ตน รู้ประมาณรู้การรู้สถานที่รู้บุคคล นี่เป็นเรื่องของปัญญา เมื่อ รู้ แล้วมันก็จะรู้ความพอดี รู้เหตุรู้ผลรู้ตนกันนะรู้ใน จิตใจของเราเป็นยังไงเราทุกข์เร่าร้อนอยู่เพราะ ความอยากความปรารถนาอะไร ทุกข์เร่าร้อนอยู่เพราะความโกรธความโลภ นี่ไม่รู้ไม่รู้ความโกรธมันมีอยู่ก็ไม่รู้ โลภมีอยู่ก็ไม่รู้มันก็เลย ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงแหละของมีอยู่ก็ไม่รู้ ก็มีแต่อยากให้ มีความสุข เพราะสิ่งนั่นสิ่งนี้ สุขเพราะ ความปรารถนาแหละให้ได้มา อยากไปเรื่อยมันก็เลยทุกข์ไปเรื่อย ทีนี้มารู้ตน รู้เหตุรู้ผลรู้เหตุรู้ผลท่านเรียกว่ารู้ธรรมะ ทำอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเหตุอะไรเป็นเหตุที่จะให้เกิดทุกข์ ก็คือรู้สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ คือความอยาก ความอยากความ ดิ้นรน อยากกินดีในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส อยาก มีลาภมียศ อยากมีนั่นมีนี่อยากไม่ให้มีไม่ให้เป็น มารู้เท่าเรื่องความอยาก รู้เท่าเรื่องความอยากเจริญมรรค เจริญมรรคคือศีลสมาธิปัญญา ก็คือมาบริกรรมมากำหนดรู้พุทโธพุทโธ เป็นอารมณ์ของใจให้แน่วแน่จนเกิดเป็นสมาธิ ความตั้งมั่นของใจ ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าคือพุทโธนั่น แล้วก็จะรู้ความจริงมัน น้อมใจพิจารณา สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเสื่อมไป สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้น เป็นทุกข์สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน เข้าใจธรรมะตามเป็นจริง มันก็จะปล่อยจะวาง จากอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ทุกข์ก็จะสิ้นสุดไป จากใจได้ <coughs> นี่แหละธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ ให้รู้ตัวเองรู้กายรู้ใจ ให้รู้ข้อปฏิบัติ พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วศีลสมาธิปัญญา สติ เป็นศีล เพราะฉะนั้นยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด อยู่อะไรอะไรทำยังไงยังไงให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็ใช้ปัญญาใคร่ครวญพินิจพิจารณาสิ่งที่มาสัมผัสสัมพันธ์ กระทบกระทั่ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ ให้รู้เหตุรู้ผลแล้วมันก็จะปล่อยจะวางได้ก็จะเป็นผู้ถอน อุปทานความยึดความถือ ถอนความอยากออกจากจิตใจใจไม่อยาก ใจไม่อยากใจว่างใจวางเป็นอุเบกขาอยู่กลางๆ นั้นก็สบาย พ้นทุกข์ได้ด้วยธรรมะ <coughs> นะภาวนาระลึกพุทโธพุทโธให้มันมากๆรับพรหน่อย